สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะป้าจ๋า เอ้าแป๊บนึงนะคะ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ <laughs> มาสักแป๊บจ้า มาสักแป๊บค่ะ เดี๋ยวก็จะทำงานในสวนสักหน่อย <laughs> มันดูรกไหมคะ สวัสดีค่ะ มาฟังเสียงนกเสียงกานะคะ <coughs> สวัสดีทั้ง 6 ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ Pia Pattaravade จ้า <laughs> ต้นไม้ข้างหน้านี่คือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ <laughs> ใช่ค่ะ ธรรมชาติสีเขียวสดใส ไลฟ์วันนี้วันที่ 3 นะคะ วันนี้สดชื่นหน่อยไม่ได้นอนดึกเหมือนเมื่อวาน <laughs> ค่อยสดชื่นหน่อย <laughs> เมื่อวานนอนดึกเกิน สวัสดีค่ะป้าจ๋าเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ต้นอันนี้ของเรามันเริ่มมีแมลงแล้วป้าจ๋าเรา หนูจะเอา น้ำยามาฉีด เพลี้ยต้นอันนี้เขาชอบมีเพลี้ยมากวน น้ำยา เดี๋ยวค่อยฉีดตอนไลฟ์เสร็จแล้วอันนี้ฉีดให้ดูเฉยๆนิดนึง แมลงก็ชอบมากวน ป้าจ๋าเป็นไงมั่งคะ สวัสดีค่ะขยันจังเลย <laughs> Hello my friend how are you <laughs> ป้าจ๋าดีจ้า How to be สวัสดีค่ะ How to be สวัสดีนะคะ สวัสดีทั้ง24ล้านท่านนะคะขอบคุณมากๆเลย To be บุตรสวัสดีค่ะ พี่บุษบาโอ้โหพี่บุษบาเหรอคะพี่บุษบาพี่บุษบา พี่บัวบุษบงอ้าวสวัสดีค่ะพี่บัว หนูกำลังหาที่จดรายชื่อ <laughs> สวัสดีค่ะอุ้ยดีใจจังเลย หนูงง <laughs> งงเขียนไว้ตรง นี้ โอ้ยสวัสดีค่ะ พี่บัวบุษบงค่ะพี่บัวบุษบง <laughs> มันเหมือนต้องโดนบังคับให้ทำนะคะป้าจ๋าถ้าเราไม่ทำมันก็จะรกสวนเราก็จะรกไงหนูก็เลยต้องทำ <laughs> ปลูกไว้แล้วก็ต้องดูแลนี่มันออกลูกแล้วนะป้าจ๋ามันออกลูกแล้วเนี่ย มันมีลูกน้อยๆแล้วเนี่ยมันเร็วมากเลย <laughs> เดี๋ยวไม่นานก็สุกแล้ว อันนี้เขาเรียกว่า red currant หรือว่ามันก็เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นี่แหละมีวิตามินซีสูง ใช่ค่ะหนูก็ปลูกไว้แหละไว้เก็บทานเองมีปลูกไม่เยอะหรอกประมาณสามต้นสี่ต้น <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 33 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณป้าจ๋ามากเลย ขอบคุณพี่บุษบงด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายน้องเปีย <laughs> ต้องขยันค่ะช่วงนี้พอหน้าร้อน พอเข้าสู่หน้าร้อนแล้วจะต้องเข้ามาในสวนประจำเลย <laughs> สวัสดีค่ะย่า สวัสดีค่ะย่า น้องหมาพาตะกุยนะคะย่าวันวันน้องหมาพาตะกุย วันนี้หนูสบายขึ้นแล้ว เพราะว่าหนูเข้านอนก่อนตีหนึ่ง <laughs> หนูรู้สึกดี ดีกว่าวันนั้น วันนั้นหนูนอนดึกมาก <laughs> รู้สึกดีขึ้นมากๆเลย ตอนนี้ผลไม้ของเรานะ จะบอกว่ามันบานทุกอย่างเลย หนูจะกินไม่ทันแน่นอน มีทั้ง redcurrant มีทั้งราสเบอร์รี่ มีทั้งสตรอเบอรี่ มีทั้งเชอร์รี่ แต่เชอร์รี่เนี่ยอีกประมาณไม่เกิน2 เดือนก็จะสุกละ ตอนนี้กำลังออกดอก แต่ว่ามันไม่นานค่ะ พอดอกเริ่มร่วงเขาก็จะมีผลน้อยๆออกมาเลย หลังจากนั้นก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน2 เดือนก็ได้กินแล้วค่ะ น้องหมาพาตะกุยบอกว่าสวัสดีค่ะพี่บูธ สวัสดีทั้ง 37 ล้านดวงใจด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชม Pia Pattaravade นะคะ ผลไม้ข้างหน้าของเราก็คือต้น redcurrant นะคะ ต้น redcurrant ก็กำลังออกลูกน้อยๆ อุ้ยไปโดน โอ้ยหนูไปโดนหักแล้ว ผลไม้ชนิดนี้ก็จะออกเปรี้ยวๆค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ ก็อร่อยดีค่ะ วิตามินซีสูงมาก แต่ว่าเขาจะชอบมีแมลงมากวนแต่วันนี้จะเอาน้ำยามาฉีด เป็นน้ำยาที่เราทำเองนะ จากน้ำยาล้างจานผสมกับเบกกิ้งโซดา แล้วก็เอามาฉีด มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเราก็ต้องมาฉีดเป็นประจำทุก 3-4 วันอะไรประมาณนี้ <laughs> ใช่ ลายติดเนี้ยหนูออก ตอนนี้หนูบริหารแขนทุกวันเลยค่ะ ก็คือ มันเป็นมานาน เอ้ย เป็นมาประมาณ3 เดือนแล้ว <laughs> ตั้งแต่เริ่มจับโทรศัพท์นี่แหละ ย่า หนูก็จะทำอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้จะรักษายังไงอ่ะ เคยไปหาหมอแล้วแต่เขาก็ไม่รู้เป็นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาหาสาเหตุไม่เจอ <laughs> วันนี้สวนหนูตัดเรียบร้อยแล้วนะคะย่า เพราะว่ามีคนมาช่วยตัด มีคนงานมาตัดสวนให้ เอ้ย ตัดหญ้าให้ สวนโล่งแล้ว แล้วเขาก็บอกว่า เธอจะให้ฉันทำอะไรให้อีกเขาบอกโอ้สับดินให้หน่อย <laughs> เดี๋ยวจะปลูกผัก <laughs> ตอนแรกว่าจะทำเองแต่เขาบอกว่าเออเขาว่างก็เลยเออท่านสับดินให้ฉันหน่อยนะ ฉันจะปลูกผัก <laughs> สบายเลยมีคนทำให้แล้ว <laughs> ปกติทำเอง <laughs> ก็ยังขี้เกียจอยู่นะทำเองนะถึงมันจะเป็นพื้นที่น้อยๆก็เหอะ พอเขาว่าง เขาก็เลยมาทำให้สบายวันนี้ เจ้านายเขาไม่อยู่เขาก็เลยว่างไม่มีอะไรทำ <laughs> ก็เลยมาทำงานในสวนแทน มารับใช้ Pia Pattaravade <laughs> พูดเล่นค่ะ <laughs> เออ ไม่เขาเพราะเขาเจ้านายเขาไม่ว่างเขาก็เลยไม่มีอะไรทำเขาก็เลยมาทำให้ <laughs> หนูก็เลยได้ใช้งานเขาเลย สับดินนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะหนูเวลาหนูทำหนูใช้เวลาประมาณ2 วันนั่นแหละ <laughs> ถึงจะเสร็จ พอดีเขาว่างเขาก็เลยทำให้เราก็เออดีจังเลยฉันทำให้ฉันหน่อย <laughs> สบายเลย <laughs> เขาก็ไม่มีอะไรทำเนาะจ้างเขาแล้วเราก็ต้องใช้งานให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาไม่มีอะไรทำช่วงเนี้ย ตอนนี้เชอสตรอเบอรี่ของเราบานสะพรั่งเลยนะคะ <laughs> อุ้ยหนูไม่อยากจะคิดตอนผลไม้หนูสุกมันมีเยอะมากเลย <laughs> ขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะน้องหมาพาตะกุยย่าวันวันขอบคุณหัวใจกอดๆจากพี่บุตรสบงด้วย พี่บัวบุตรสบงนะคะ Are you a boy or a man? <laughs> I'm woman, my friend. I'm woman. Hi Pia, what is going on today? Hey, hello my friend. I'm fine. I'm fine. Thank you very much. And you? How are you today? Ah, ah, <laughs> yeah. โอ้ย ตอบไงดีเนี่ย เขาบอกว่าที่นี่ มันคือที่ไหน This my garden โอ้ย ตอบไม่ถูกเนี่ย In Romania. I am good. เว้ย I'm so happy you are good. <laughs> อุ้ยน้องปลา สวัสดีค่ะ <laughs> ป้าจ๋า สวัสดีค่ะ น้องปลามาแล้ว ขอบคุณนะคะ <laughs> <laughs> เจ้า ไอ คนนี้มันคงบอกว่าพี่เปีย เอ้ย พี่พูดนั่งยืนพูดคนเดียวทำไมวะ <laughs> มีคนงานมาทำสวนให้วันนี้ น้องปลา สวัสดีจ้า น้องปลาร้าเลยเหรอ <laughs> เพิ่งตื่นงีบไป เออ พี่ไม่กล้างีบตอนกลางวันแล้วน้องปลา พี่กลัวเป็นเหมือนเมื่อวาน <laughs> พี่ก็เลยฉันจะไม่นอนกลางวันแล้วนะ โอเคแล้ว Mulțumesc ซาบิน
ฮะ
Mulțumesc
โอเค
พี่จะไม่นอนกลางวันแล้วพี่กลัวพี่เป็นเหมือนเมื่อวาน <laughs> พี่ก็เลยจะไม่นอนตอนเช้าแล้ว กลางคืนก็เลยระแวงระแวงนิดนึงเหมือนกันเหมือนนะเหมือนกันนะน้องปลาว่าจะนอนแล้วนอนไม่ค่อยสะดวกเลยมีความคิดไปทั่วเลย <laughs> นอนคนเดียวด้วยไง มันก็เลย นอนคนเดียวด้วยไง มันก็เลยมีความระแวงนิดนึง แต่ถ้ามีคนนอนข้างๆก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่กลัวแต่พอนอนคนเดียวปุ๊บระแวงนิดหน่อย <laughs> อยากเห็นดอกเชอรี่ไหมเอ้ยอยากเห็นดอกสตรอเบอรี่ไหมดอกสตรอเบอรี่ก็กำลังบานนะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเหมือนกัน เห็นไหมมันมีออกลูกแล้วเนี่ย เล็กๆ กินได้นะ มันออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวปี๊ดเลย ได้ยินเสียงนกไหม ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะ พรุ่งนี้ค่อยดูดอกสตรอเบอรี่เนาะ อยู่ประมาณสักเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ <laughs> This is red currant, my friend is red currant. It's one of berry fruit <laughs> here. ถูกไหม ถูกไหมเนี่ย ภาษาอังกฤษ เมื่อวานก็พูดผิดพูดถูกนะคะ ใครไปย้อนหลังจะรู้ว่า Pia Pattaravade พูดผิดพูดถูกเลยภาษาอังกฤษนะ Is one of berry fruit, my friend. <laughs> ดูคลิปดอกเชอรี่แล้วหลับไป <laughs> ดูอีกเหรอน้องปลาหนูน้องปลาดูเยอะแล้วนะ ดูเยอะแล้วนะคะ พี่ยังไม่มีคลิปลงเลยวันเนี้ย พี่ตัดแล้วแต่ว่ามันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่พี่ รู้สึกว่า เอ้ยทำไมพี่ถ่ายน้อยจัง Yes, it's sweet, little bit sweet, little bit sour sweet ถูกไหม Sour and sweet together. โอ้น้องปลา น้องปลาดูให้พี่เยอะแล้วนะ พี่ไปดูคอมเมนต์รู้สึกว่าปาหลีปาหลีปาหลีเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่ก็จะไปอีกก็ไล่ๆดูแล้วเมื่อเช้า แต่ก็ยังไม่หมดก็ย้อนหลังให้ป้าจ๋ามั่งย้อนหลังให้น้องกรณ์ย้อนหลังให้ พี่สมศักดิ์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ น้องปลาน่ารักมากมายเลย พี่ก็อยู่ประมาณสัก20 นาทีแล้วกันเนาะวันนี้ไม่อยู่เยอะหรอก20คนมาทำสวนเยอะเลยน้องปลาเพราะว่าอากาศมันดีไงเขาก็ออกมาทำสวนกัน วันนี้พี่มีคนทำให้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่ก็ไปละ <laughs> อยู่เฉยๆ นิ่งๆ แล้วเนี่ย มันมีดอกเชอรี่ขยับไปไหนเนี่ย อยู่เฉยๆ นี่แหละ <laughs> แหละ วันนี้ก็ดีขึ้นแล้วเพราะว่าเรานอนพยายามไม่นอนดึก เมื่อคืนก็ได้นอนก่อนตี 1อยู่ แต่ว่าพี่จะไม่นอนกลางวันแล้วพี่กลัว <laughs> เดี๋ยวพี่จะฉีดแมลงต่อวันเนี้ย40 องศาโอ้ my god ของหนูเมื่อเช้า 13 องศา มันมีแมลงน่ะ ขอบคุณทุกท่านเออเดี๋ยวขอบคุณก่อนเดี๋ยวจะได้ใกล้จะถึงเวลาลงแล้วลืมเนี่ย ขอบคุณป้าจ๋านะคะ ป้าจ๋าพาสุขนะคะ ขอบคุณพี่บัวบุษบง ขอบคุณย่าวันวันน้องหมาพาตะกุยนะคะ ขอบคุณน้องปลาปาหลี108อาชีพนะคะ และมี เดี๋ยวมีเพื่อนฝรั่งคนหนึ่งเดี๋ยวจำชื่อเขาไม่ได้อีกคนหนึ่ง And thank you, my friends, Max Meyer. Thank you. โอ้ย นี่ไง ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกบรัดดอนวูลวูด ก็ขอบคุณป้าจ๋านะคะป้าจ๋าพาสุขนะคะ ขอบคุณพี่บัวบุษบง ขอบคุณน้องหมาพาตะกุยนะคะ ขอบคุณน้องปาหลี108อาชีพ น้องปาหลีสัตว์โลกน่ารัก <laughs> มัวละสัตว์โลกน่ารักบ้านปาหลีนะคะ ปาหลีพากินพาเที่ยว ชอบจังเลยแขกรับเชิญย่าวันวัน <laughs> รับเชิญช่องสัตว์เล่าเรื่องหมอ <laughs> เอ้า วันนี้ไลฟ์แล้วเหรอทำไมพี่ไม่เห็นน่ะ น้องปลาไลฟ์แล้วเหรอวันเนี้ยน้องย่าวันวันไลฟ์แล้วเหรอ อ่ะน้องกรณ์พี่กำลังจะลงแล้วนะพอดีเลย <laughs> อีก1 นาทีกว่าๆสวัสดีค่ะน้องกรณ์พี่ย้อนหลังให้แล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะ น้องกรณ์สาวชาวเกาะนะคะ แล้วก็ขอบคุณใครอีกเพื่อนคนหนึ่งฝรั่ง ทุกคนอีก1 นาทีเราก็จะลงแล้วนะ <laughs> ได้ต่อเลย ย่าจะต่อเลยเหรอ ตอนนี้เลยใช่ไหม หนูจะได้เตรียมตัวดูด้วย หนูจะได้เตรียมตัวดูด้วย วันนี้ว่าง ขอบคุณทุกท่านนะคะถ้าโบกมือ bye bye ได้นะคะ น่าจะแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ป้าจ๋าพาสุขนะคะโบกมือ bye bye ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่บัวบุษบงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ย่าวันวันนะคะ น้องมาผาตะกุย <laughs> ผาตะกุยขอบคุณค่ะโบกมือ bye bye ได้เลยนะคะ น้องน้องปลาจะลงตอนนี้เลยใช่ไหม จะไลฟ์ตอนนี้เลยใช่ไหมอันไหนพี่จะลงแล้วนะ ย่าวันวันเอ้ย แขกรับเชิญเป็นย่าวันวันโอเค รอชม พี่น้อยขอบคุณค่ะ <laughs> จะลงแล้วพี่หน่อย20 นาทีก็พอแล้วพี่หน่อย <laughs> ขอบคุณค่ะพี่หน่อยอุตส่าห์แวะเข้ามา <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่หน่อย ไม่เป็นไรเลยพี่หน่อยชีวิตติดดินนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พี่หน่อยก็บอกสวัสดีทุกท่านนะคะ <laughs> My friend Max Meyer, thank you very much for coming. See you next time. Have a nice day. I'm so happy you are here. Thank you very much. Max Meyer, thank you. อยู่ไหนเนี่ย ไปแล้วมั้งขอบคุณทุกท่านนะคะโบกมือ bye bye ได้เลย เนี่ยเราโบกมือ bye bye จากเขาเนี่ย <laughs> พี่น้อย <laughs> พี่น้อยอย่าร้องไห้ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่น้อยโบกมือ bye bye ได้ค่ะ น้องเปีย <laughs> มาร์คไมเยอร์อยู่ไหน โอเค You're welcome. Bye bye. See you next time. Bye bye. Have a nice day, my friend. Have a nice day. พี่น้อยขอบคุณค่ะ น้องปลาขอบคุณค่ะ น้องโกนสวัสดีค่ะ bye bye นะคะทุกคน ขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เดี๋ยวไปดูน้องปลาต่อใช่ไหมใช่ไหมคะน้องปลา ใช่ไหมคะ พี่จะได้เตรียมตัวเนี่ย พี่จะอยู่ในสวนนี่แหละ แต่พี่จะแวะดูด้วย bye bye สวัสดีนะคะทุกคน ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ <laughs>